몇 가지 먹어주마.
눈앞의 전투에 집중하라.
สวัสดีครับ สวัสดีรอบสอง ลุงอารูนเมน you know you know boy อุ้ยเฮียแต่มังกร
전쟁에 지친 영혼에 영원한 안식을.
โอ้ my god คือแบบว่าไม่เล่นก็ต้องเล่นแล้วปะถ้ามึงจะมาขนาดนี้ เออตัวมันมาก็เล่นเล่นไปเถอะเนาะ เทพข่มจุติ วัยรุ่นมาดูวัยรุ่นแคสเกม <laughs> นี่ได้โชว์จินเลย โอ้โหของโคตรดี ใส่เลยรออะไร TFT มังกร number one ครับ ใส่เลยกลัวอะไรวะ ไม่ได้กลัวว่าจะลงไปเอาของ โอ้ ได้วังมังกรไวจัด ไวมาก ตอนแรกว่าจะไม่เล่นแหละ แต่ถ้ามาขนาดนี้ก็เล่นก็ได้ เอาตีไว ตีไว ขอตีไวนะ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  เอาไปเลย ไม่เอาหรอก มีการติ๊กขอไอเทมอย่างนี้ด้วยเหรอวะ <laughs> ไอซ์ปราปิก้า สวัสดีครับ ไอดีใหม่เหรอ ก็ว่าทำไมชื่อเปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ชื่อนี้เนี่ย อ่ะนี่ไป5เลยแล้วกัน เอาตังค์50ก่อน ไม่ต้องรีบก็ได้ ก็ลูกไฟมันคืออะไรหรอครับ ไม่เคยเล่น TFT มันคือ passive ของมังกรอะ เผ่ามังกรมันจะได้ไข่ โอ้ สวยสวยสวย ยิ่งชนะมันจะแบบว่าไข่มันจะยิ่งฟักไวอะ เห็นปะได้มาละ ฟักมาหนึ่ง ไซร่า2นี่ยังไงก็ถึง40อยู่แล้ว คนยิง คนยิงดิ เออ ให้แอดยิงไวขึ้นหน่อย รีบหาไฮเมอร์ไงโหล ก็ลูกไฟหมายถึงชนะต่อเนื่องใช่ปะ น่าจะใช่ เออ มังกรโนหนึ่งครับ เฮ้ย มันคือคอมแรกที่ผมกลับมาเล่นเลยนะ อ๋อ 48 แล้ววะ เดี๋ยวรอ50ก่อนค่อยรีบไป TFT แรงเกาหลี เพิ่งมาเล่นอ่ะ เกมแรกเลยอ่ะ 5 เกมแรก ถ้าเล่นดีๆนี่น่าจะอีโรดีอยู่อะ โอ้ไม่มีตัดฮิว แพ้เลย สวัสดีครับโซบูอาลาดิน หอของดีนะเนี่ย กุนโซ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาอะไรลงเดียว เอาอันนี้ลงอีกตัวหนึ่งกัน <laughs> ไรเอา CC มันจะไม่ได้โบนัส50 บาทเหรอเนี่ยไม่เอาเราเอา50 บาทดีกว่า เอาตังค์ดีกว่า ลงไปเอาของ ไอ้นี่งกเว้ย <laughs> เอารีบไป7แล้วก็นี่ดีกว่า เซตนี่แอดกู3แล้ว เฮ้ย2แล้วพูดผิด อู้เซตเอาแพนไป วันโล โอ้ โหเซต เซตกูสุดยอด ดูเซตจะ3ดาวแล้วไวปะ แอชแบก1แน่นอนของเยอะขนาดนี้ ขอบคุณ follow ด้วยนะครับ เราต้องใส่โมเรโลสักหน่อยปะตัดฮิวอ่ะ โอ้ยสวย เฮ้ยเกือบชนคาตา โลสักหน่อยไหมอะหาเซต3ดาวเลยฟึบ วันโลทูโลไม่มา ก็คิดว่ามันจะดวงดีเอาเซตออกไงโอกาสออกต้อง 40% เลยนะเว้ย เอาหน้าโลไปแค่2เอง4 บาทเอง งกเหรอ แตกไป หานักสู้มาดิ นี่ไงถ้าเอาแอดไปไว้นี่คงโดนยกไปแล้วเนี่ย ใช่หมดนี่มันต้องพึ่งดวงด้วยบางทีตัวไม่ออกบ้างของไม่ออกบ้างอะไรเงี้ย แอดของฟูยิงยับแบบปิ้ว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  อุ้ยเซต3ดาวแล้ว ลองเก็บไข่ก่อนเผื่อแม่ง3ดาว ไป7ไป เสริมเวทสักหนึ่ง สวัสดีคามี่ รีไว ลูนัน BF โอ้ my gosh เอาอาฟิดอแทนเวนแล้วกัน ใส่ไปก่อน BF อุ้ย ไอหมอนี่มันไม่เก็บตังค์วะ <laughs> แพนถึกกว่าหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์โอเคโอเค โอ้ยไซออน ชนะ รีบไป8ดีกว่า ได้ฟื้นฟูเกลียดชังทวงอันนี้คืออะไรวะรัติการเกลียดชังซีซีลอตฟื้นฟูก็จบละมาบอกรีโนงรีโลอะไรฮะ ใส่ตัวที่อยาก skill เร็วๆไม่น่าถามไซล่าดิล็อกรัวๆ โอ้ยจะ8โคตรไวเลยเชดโด ทำโชจินเหรอทำถ้วยก็ได้มั้งเดี๋ยวรอดูของเว็บไอ้แรปเตอร์ก่อนขายซิกเอาเวลเออวะ ไม่เป็นไร ลืมมันเป็นบรรเทากับเสริมเวทพอดีว่ามันเป็นภาษาเกาหลีนะลืมเลย ชนะอยู่แล้วอุ้ยแอรันตีวืด แม่งมีคิวเดด้วยดูดิไม่โดนตัน โอ้โหคือแบบ200คิวว่ะ เอ้ยเอาแด้ ขายแม่งงกตังจะเอา50 บาท การเล่นคินเด็ดคินเด็ดคินเด็ด ยังอยู่ครับยังอยู่ คินเด็ดมอกนาคินเด็ดมอกนา เอาเฮียคินเด็ดไปแล้วมอกนาไปแล้วเอาอะไรอ่ะ ก็ โอ้ อุ้ยไอเวิร์นมาแล้ว วู้ ฟื้นฟูไป9ดีกว่า <laughs> นู่นอะที่1ที่2อะไรเหรอ ไอเวิร์นไว้หลังๆค่อยทำ อะไรนะ อ๋อเอาไว้ข้างหลังก่อนใช่ไหมหมายถึงโอเคโอเค โอ้ยแอดกูจะโดนเผาตายไหมเนี่ย ต่ำ เป็นคอมแรกเลยที่กลับมาเล่น TFT แล้วเล่นแต่คอมเนี่ยตอนแรก รอให้เมอร์อุ้ยอุ้ย โอ้ สุดยอด
누구도 내 활을 피할 수 없지.
ของเยอะนะเนี่ย อยากได้คินเดรดว่ะ เฮ้ยไซร่าลีโนนี่ก็ skill ไวนะเนี่ยได้มานา โอ้ยแพ้ปะเนี่ยโอ้โหแพ้วะ ไม่เป็นไร ไซร่า
다수의 본능에 따라 공격하라. 다수의 연구 대상이 감지.
เราดูของก่อน ขอเลือดสัก2อันดิจะได้แบบ double ซีกปะไม่ใช่ซีกเอ้ยซีกเขาเรียกว่าอะไรวะ เลือดละ1ถ้ามีล็อตก็ทำโมเรโลได้โอ้ไม่มี เฮ้ย มาวะ นี่ไง ตาหลิววะ ตาหลิวกับอะไรเป็นทวงแค้นนะ ตาหลิวกับต้านเวททวงแค้น3เลยปะเอาปะเอาปะเอาปะตาหลิวดีกว่ามั้งตาหลิวดีกว่าทวงแค้น3ดีกว่าทวงแค้นเอาเป็น ใส่ให้ใครดีอะ ทวงแค้น ใส่ให้เซตดีกว่าไหม3ดาวละไหนๆก็ตายเกิดซะ ให้ตัวแท้งดีกว่าทวงแค้นน่าจะคุ้มสุดแล้วนะ ไฮเมอร์ก็นี่ไงมี GA อยู่ไงกลัวแล้ว24ไป9ไป9เลยปะ ขายเวลคอร์สซื้อไซร่า อุ้ยไข่เต็ม ไป9แล้วไม่ไหวละ เจอดับเบิลเดียไป ใส่ GA ให้ อาเฟก่อนแล้วกัน สวัสดีครับพิงกี้วิงกี้ เวลคอร์สฉีดยับ เวลคอร์สเป็นตัวประกอบอุ้ย เซ็ตโคตรถึกเลยอะ ทวงแค้น3ว่ะถ้าลงน็อกเทิร์นไปอีกนี่จะเป็นไงวะเนี่ยเกิดมาแบบเลือด 75% อูเดียไม่ต้อง3ก็ได้ เอาดีวะแทร็ปคอปะ แทร็ปคอหรือซีซีลอตซีซีลอตดีกว่า วิไฮเมอร์มาแล้ว ขายอูเดียตัวนี้ก่อนแล้วกัน ว้าว อันนี้ใส่ให้วอลลีแบร์ มาวะฟูแล้ว5มังกร วอลลีแบร์มีซีซีลอตอีก ต้องหาของมาใส่ให้ไฮเมอร์หน่อยวะ เอาเว้ยเวล9เงิน40อ่ะ <laughs> อุ้ยไซร่า3ไหมสวย แล้วก็ โลเลยดีกว่า รออะไร <laughs> อยากลองใส่4ทวงแค้นมามันจะเป็นไงวะ เราไม่ต้องเสริมเวทเราไหมอะ เป็น4ทวงแค้นแม่งเลย <laughs> ลองดู <laughs> อยากลองอะ แทนอาเฟเหรอ แทนนี่ดีกว่า เวลคอร์ดีกว่าไหมอะ มันได้ความเร็วโจมตีเปล่าแอดอะ ตั้ง 75% เลยนะ เดี๋ยวลองดูถ้าแพ้ค่อยเปลี่ยน 4ทวงแค้นเฉยๆวะ ยังไงก็เกิดมาก็แตกอยู่ดี เห็นปะ เป็นแค่แทงอะ เฮ้ยแต่มันยื้อได้นานมากเลยนะ เอ้ย แตกไป ถ้าลงฟื้นฟูอีกหนึ่งนี่ เอาช่องไหนมาลงถามจริง แค่นี้ก็สุดแล้วนะ มา คินเด็ดมาละ เฮ้ย ขายเวลเดี๋ยว
모든 생명은
นี่ โคตรฟูเลย แล้วก็เอา GA ให้เมอร์ GY ให้ คินเดรด เงินเหลือวะ <laughs> ได้ล็อกเก็ตมาใส่ให้ไซร่าอีก โคตรฟู โอ้ย ไปเวล10ได้ปะเนี่ย <laughs> หยอกเล่น โลดีรออะไร โลอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเยอะ คือแบบมีเงินเหลือพอที่จะเล่นเกมหน้าเลยนะ โอ้ย ทีโมออกมาเยอะจังเลย คินเดรด
모든 생 명은
คินเดรด 2 <laughs> โลอย่างเดียว อุ้ยผมลืมซื้อน็อกเทิร์นเลยวะ ลืมไปว่าลงน็อกเทิร์น ถ้าเอาน็อกเทิร์นออกแล้วก็เอาฟื้นฟูใส่นี่จะเป็น 4 ฟื้นฟูแล้วนะ เฮ้ย ได้อะไรมา ได้พลังเวทใส่ให้มา ชิวๆ โลหะ5บาท3ดาว <laughs> โอ้ย ดูดิ ทวงแค้น4 โอ้ย มีอันติคินเดดอีก ไม่ตายหรอก 9ปะทะ9ดูดิ ทวงแค้น4อ่ะ ชิวๆ ที่1แล้วเกมนี้ ขนาดบอทมันยังแพ้เลยอะ ไม่เอากุนซูให้คินวะ เออว่ะ ลืม โทษ รวยอะ กลัวอะไร โลหะไฮเมอร์ ไม่ต้องทำแล้วเนี่ย มันจะจบเกมแล้ว โลอย่างเดียว อูเดียไม่ต้อง3ก็ได้ นี่ไง ไฮเมอร์ กลัวอะไร <laughs> คินเด็ด เอาจีให้คินเด็ดดีกว่าไหม ไฮเมอร์มันไม่ต้องละ เออ โอ้ย ไอเวิร์น3ปะเนี่ยเกมเนี้ย น่าจะชนะแล้วแหละมั้ง เฮ้ย เลือดมันยังเยอะอยู่ น่าจะไม่จบรอบเดียว น่าจะอีก2รอบ เฮ้ย แอด FK ว่ะ โดนสตัน คินเด็ด2แม่งโหดว่ะ โอ้ แอดตาย เอายังไงยังไงไม่ตายวะเลือดเหลือนิดเดียวไม่ลดด้วย <laughs> อันตีคินเด็ดเซฟอีก เวล7กับเวล9อ่ะเอาอะไรมาสู้ เอาเลย รอบหน้าก็ชนะละ แอดจะ3ปะเนี่ยแอด3ดาว อุ้ยแอดขาดตัวเดียว โลดีกว่า โลหาไปก่อน โลเฮ้ยขาดอูเดีย ไอเมอร์คินเด็ดไม่ต้องแล้วมั้ง ไปปิดท้ายด้วยแอด3ดาว ชนะแล้วที่1แล้ว ไซล่าเอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> นิโกะ5มังกร4ทวงแคนเพิ่งเคยเล่นนะ ปกติทวงแคนมันแค่2ก็โหดแล้ว แอด3ยิงโคตรไว เย่เกมแรกลงแรงก็ได้ที่1แล้ว จีจี น่าจะบวกเยอะนะบวก310